You make me feel so.
สวัสดีครับทุกคนโอ้โหก็กลับมาเจอกันแล้วนะฮะกับรายการ Arsenal U ยี่สิบเอ็ด เล่าเรื่องนะครับผมเย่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 นะครับคลิปนี้นี่คลิปด่วนคลิปร้อนเลยนะคือต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่ผมเนี่ยให้ความสนใจมากๆแล้วก็อยากที่จะอัดคลิปมาพูดคุยกันนะครับคือจริงๆเนี่ยจุดประสงค์คืออยากจะไลฟ์สดด้วยซ้ำนะแต่เอ่อด้วยความที่ว่าหนึ่งคือมันเป็นข่าวด่วนแล้วมันก็ไม่ได้มีการแจ้งล่วงหน้าอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ด้วยอัลกอริทึมของ YouTube เนี่ยไลฟ์สดอะไรแบบนี้มันจะต้องรอคนดูด้วยดังนั้นผมคิดว่ายอดการมองเห็นการรับชมจะน้อยแน่ๆเลยก็เลยคิดว่าทำเป็นคลิปน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับวันนี้เราจะมาคุยกันนะฮะกับดีลของอิลคายกุนโดกันนะครับทุกคนที่ล่าสุดเมื่อมีข่าวเมื่อเย็นนี้เองนะครับผมโดยเทพเดฟนะครับเดวิดออนสตีนนะครับรายงานว่าอาร์เซนอลนะฮะโดยมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยนะครับสนใจนะครับอยากได้ตัวและพยายามด้วยนะฮะที่จะคว้าตัวของอิลคายกุนโดกันนะครับผมเนื้อหาจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวติดตามกันได้ในคลิปเลยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันนะครับก็ต้องขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมกับ บี เค แปด นะครับผม บี เค แปด นะครับเว็บไซต์ออนไลน์อันดับหนึ่งในเอเชียนะครับผมก็พี่ๆคนไหนนะชอบการแข่งขันเดิมพันนะครับผมก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะที่ บี เค แปด New นะครับผม บี เค แปด New นะหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตรงข้างๆจอนี้ก็ได้เช่นกันนะครับก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ โอ้โหทุกคนคือต้องบอกว่าวันนี้ภาพประกอบอะไรอาจจะไม่ได้มีนะฮะก็มีแค่เป็นภาพปกประมาณนี้แล้วกันมาด้วยเนื้อหาล้วนๆนะครับผมคือล่าสุดเมื่อเย็นนี้นะผมเทพเดฟนะครับเอ่อเดวิดออนสตีลนะครับก็รายงานนะครับผมรายงานข่าวปกติแต่ว่าที่มันไม่ปกติคือเนื้อหาในข่าวต้องบอกว่าดูเดือดดูเดือดเผ็ดมันนะครับผมหลักๆก็คือเขาบอกว่าตอนนี้นะฮะอาร์เซนอลนะครับผมสนใจแล้วก็พยายามที่จะคว้าตัวของอิลคายกุนโดกันนะครับผมกองกลางของแมนซิตี้กัปตันทีมแชมป์เนี่ยนะฮะมาร่วมทีมนะครับผมโดยมิเกลอาร์เตต้าเป็นคนที่ผลักดันดีลนี้เองเลยนะครับผมอันนี้คือ keyword นะอาร์เตต้าพยายามผลักดันดีลนี้เองเลยนะครับผมแต่เขาก็หมายเหตุบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับดีลของเอ่อกานิชาก้าด้วยว่าจะเอ่อไปยังไงตกลงทางไหนซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละมันก็น่าจะย้ายไปเลเวอร์แน่ๆอยู่แล้วแหละดังนั้นการมาของกุนโดกันเนี่ยที่ที่อาร์เตต้าอยากได้เนี่ยก็น่าจะมาเป็นการทดแทนกันโดยตรงเลยระหว่างสองคนนี้นะระหว่างชาก้ากับกับกุนโดกันนะครับผมแล้วก็ในเนื้อหาข่าวเขาก็มีการระบุเพิ่มอีกนิดหน่อยนะบอกว่าอาร์เซนอลเองก็ยังสนใจในตัวของเมสันเมาส์เหมือนกันนะครับผมแล้วก็พยายามต่อสัญญากับอีธานเอ็นวาเนลี่ด้วยนะครับเด็กดาวรุ่งอะนะแต่ว่าอันนั้นไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับผมนั่นประเด็นหลักๆคือกุนโดกันนะครับผมทีนี้ทีนี้คือ ผมไม่เห็น feedback เลยนะว่าทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างอยากได้ไม่อยากได้ยังไงไม่รู้แต่สำหรับผมเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมแม่งโคตรอยากได้กุนโดกันนะครับผมไม่ผมจำไม่ได้ว่าในรายการของผมเองหรือว่าในในรายการของพี่เอิร์ธใช่ไหมทำไมไม่ไปเป็นโค้ชเนี่ยผมเคยพูดไว้จำได้ว่าน่าจะมี topic หนึ่งคุยกันเล่นๆนี่แหละบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยนักเตะแมนซิตี้คนต่อไปที่อยากได้เนี่ยเป็นใครเอออยากได้ใครพี่ๆเขาก็บอกกันโน่นนี่นั่นผมเนี่ยผมบอกว่าผมอยากได้กุนโดกัน ผมอยากผมอยากได้กุนโดกันแล้วก็ปัจจุบันพอมีข่าวปุ๊บผมถึงแม่งตื่นเต้นแล้วก็ฟินมากๆจนอยู่จนถึงตอนนี้นะเพราะว่าเป็นคนที่ผมชื่นชอบมากๆแล้วก็อยากได้มากๆนะครับผมทีนี้ เรามาลองวิเคราะห์กันว่าทำไมนะครับผมถึงมีข่าวกับกุนโดกันและทำไมมันถึงมีข่าวตอนนี้ นะฮะคือต้องบอกว่ากุนโดกันนะครับผมสัญญาของเขาจะหมดนะครับผมหลังจบฤดูกาลนี้นะครับฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของกุนโดกันกับแมนซิตี้นะซึ่งแมนซิตี้เองนะครับย้ำว่าแมนซิตี้เองนะเขาต้องการเก็บกุนโดกันไว้ เป๊ปต้องการเก็บกุนโดกันไว้ ยื่นข้อเสนอยื่นสัญญาใหม่ให้แล้วนะครับแต่ว่ากุนโดกันปฏิเสธไปนะปฏิเสธไปด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่แหละอาจจะอิ่มตัวอาจจะอยากหาความท้าทายใหม่ๆอะไรก็แล้วแต่ของกุนโดกันนะนะนั่นก็คือทำให้มันค่อนข้างที่จะแน่แท้แล้วว่ากุนโดกันเนี่ยน่าจะออกจากแมนซิตี้แน่นอนนะครับผมโดยก่อนหน้านี้เขาก็มีข่าวนะเอ่อลือเล็กๆเหมือนกันกับทั้งบาเยิร์นมิวนิกนะแล้วก็หนักหน่อยก็จะเป็นกับบาร์เซโลนานะครับผมจนกระทั่งแบบมีรายงานประมาณว่าแบบไปคุยกันเรียบร้อยแล้วด้วยซ้ำเลยว่าจะไปบาร์ซ่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ แต่นะครับผมทีนี้เรามาวิเคราะห์ในดีลของบาร์ซ่าก่อนนะครับคือบาร์เซโลนาเนี่ย ผมมองว่าเขาอยากได้กุนโดกันจริงไหมผมมองว่าเขาอยากได้จริงนะเพราะกุนโดกันเนี่ยด้วยสไตล์การเล่นด้วยระบบของบาร์เซโลนากับแมนซิตี้เนี่ยมันมีความใกล้เคียงกันอยู่แล้วด้วยนะครับดังนั้นการไปของกุนโดกันเนี่ยสไตล์การเล่นของเขาเนี่ยมันจะสามารถไปเล่นที่บาร์ซ่าได้แบบไร้รอยต่อเลยแหละผมว่านะครับผมแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรด้วยนะฮะกับการที่ไปเล่นอยู่กับที่บาร์เซโลนาแต่ว่าดีลกับบาร์เซโลนาเนี่ยคือ ทุกคนรู้กันดีว่าตอนนี้บาร์เซโลนานะฮะเขามีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ดังนั้นการที่จะเอานักเตะใหม่เข้าไปเนี่ยมันจะต้องมีการผ่อนถ่ายนักเตะเก่าๆเนี่ยออกไปบ้างบางคนซึ่งมันก็อยู่ในกระบวนการที่จะต้องเอ่อผ่อนออกไปก่อนอะไรแบบนี้มันยังมีความมันไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยเอามาได้ทุกเมื่อเลยแบบนั้นนั่นคือสิ่งที่บาร์ซ่าเป็นอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับผมแล้วก็มันเลยทำให้กุนโดกันเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ตกลงกับบาร์เซโลนาหรือต่อให้ตกลงปากเปล่ากันไปแล้วมันก็ยังสามารถมีทีมอื่นไปพูดคุยไปโน้มน้าวกุนโดกันได้เหมือนกันนะครับผมทีเนี้ยมันมาถึงอาร์เซนอลเราก็คือมิเกลอาร์เตต้าเป็นคนอยากได้กุนโดกันเองซึ่งผมเนี่ยไม่ได้แปลกใจนะฮะเพราะว่าทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วว่ากุนโดกันกับอาร์เตต้าเขาก็เคยทำงานด้วยกันอยู่แล้วใช่ไหมที่แมนซิตี้นะครับผมดังนั้นก็เลยรู้สึกว่าอาร์เตต้าเนี่ย คือหนึ่งคือรู้มือกันอยู่แล้ว รู้มือกันอยู่แล้วว่าเด็กคนนี้ไอ้ว่ากุนโดกันเนี่ยมีความสามารถอย่างไร มีของอะไรบ้าง เก่งแค่ไหน จุดเด่นจุดด้อยคืออะไรอาร์เตต้ารู้อยู่แล้วนะครับ รู้อยู่แล้ว สองคือด้วยระบบฟุตบอลที่อาร์เซนอลกับแมนซิตี้มันก็มีความใกล้เคียงกันสูงในปัจจุบัน ดังนั้นทำให้กุนโดกันเนี่ยมันก็มีความเหมาะในระบบของอาร์เตต้าเช่นกันนะครับ สาม กานิชาก้ากำลังจะย้ายออกพอดี และกุนโดกันก็เล่นในตำแหน่งบทบาทเดียวกับกานิชาก้าได้พอดีเหมือนกัน มันมีความลงตัวมีความลงล็อกกันไปหมด และ คำถามที่ผมอยากเออเรื่องที่ผมอยากจะมาเล่าวิเคราะห์ก็คือทำไมถึงออสตินถึงรายงานตอนนี้ เฮ้ยมันผิดวิสัยหรือเปล่า ตลาดก็ยังไม่ได้เปิด ฤดูกาลก็ยังไม่จบ นะครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่ากุนโดกันเนี่ยมันจะต่างจากนักเตะคนอื่นก็คือเขาจะเป็น free agent free agent ดังนั้นมันสามารถพูดคุยเจรจากันก่อนได้เลย และนักเตะอย่างกุนโดกันเนี่ยถ้าหากว่าปล่อยปล่อยไว้นานเนี่ยเขาเขาไม่ว่างนานหรอกพอเป็น free agent ปุ๊บเนี่ยต้องมีหลายทีมมาลุมจีบแน่นอน ดังนั้น ยิ่งเริ่มเร็วยิ่งได้เปรียบ ยิ่งเริ่มเร็วยิ่งได้เปรียบนะครับ ดังนั้นก็เลยไม่ได้แปลกใจที่ทำไมถึงมีข่าวณตอนนี้นะครับผม แล้วก็ในเนื้อหาข่าวที่ออสตินเขาก็ระบุเองว่าอาร์เตต้าเป็นคนผลักดันดีลเองก็ไม่ได้แปลกใจเพราะอย่างที่บอกไปว่าอาร์เตต้าเนี่ยรู้มือกันอยู่แล้วกับกุนโดกันนะครับผมกับกุนโดกัน ดังนั้นผมก็จึงมองว่าเออเป็นดีลที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ถ้าได้มาจริงเนี่ยจะดีมากๆนะครับ จะดีมากๆดีดีมากๆแบบมาก ๆเลยแหละนะครับผมนะแล้วก็คำถามคำถามต่อไปนะครับผมหลายคนก็มีการสงสัยว่าเอ้ามันเป็นกองกลางเหมือนเหมือนกันนี่นาแล้วทีเนี้ยมันจะไปกระทบกับดีลของดีแคนไลท์ไหมหรือว่ามอยเซสไคเซโดไหมนะครับผมต้องบอกว่าไม่เกี่ยวเลย ผมมองว่าไม่เกี่ยวเลยนะครับเอ่อเดแคนไลท์และไคเซโดยังคงเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆเบอร์หนึ่งคือไลท์แน่นอนนะครับยังคงเป็นเป้าหมายของทีมอันดับต้นๆแน่นอนนะฮะแต่ว่ากุนโดกันเนี่ยคือการเข้ามาของกุนโดกันเนี่ยมันมันหนึ่งคือเอามาแทนบทบาทของชาก้าโดยตรง มาได้เป็นตัวจริงได้เลย เป็นตัวจริงตรงชาก้าได้เลยนะครับผมสองคือเซ็นฟรีด้วยนะครับผมในเรื่องของค่าตัวก็ไม่ได้มีอาจจะมีแค่ค่าเหนื่อย ซึ่งก็เออมันก็คุยกันได้อยู่แล้วนึกออกไหมมันก็พอไหวอยู่คือค่าตัวไม่ต้องเสียนะครับดังนั้นถ้าเกิดคำถามว่ากลัวกระทบกับดีลของดีแคนไลท์ไหมหรือกองกลางคนอื่นๆไหมเนี่ยต้องบอกว่าไม่เกี่ยวนะครับต่อให้อาร์เซนอลนะสมมุตินะว่าถ้าเกิดว่าได้กุนโดกันมาจริงๆอ่ะก็ยังคงอยากได้ดีแคนไลท์อยู่เหมือนเดิมนะครับ กุนโดกันเนี่ยคือเอามาแล้วเพิ่มคุณภาพให้ทีมได้ทันทีเลย คล้ายๆในเคสกับเอ่อทอสซาหรือจอร์จินโญ่แต่เอ่อเดแคนไลท์เนี่ยคือซื้อมาเป็น big deal แล้วก็เพื่อระยะยาวของทีมในอนาคตในอีกหลายๆปี นั่นคือสิ่งที่ทีมมองเดแคนไลท์นะครับดังนั้นคำถามที่ว่าจะกระทบไหมไม่ต้องห่วงนะครับไม่กระทบแน่นอนนะครับไม่กระทบแน่นอนนะทุกคนสบายใจได้นะครับผมทีนี้ ลองมาวิเคราะห์กันเล่นๆนะครับว่ากุนโดกันเนี่ย กุนโดกันเนี่ยถ้ามาอาร์เซนอลแล้วเนี่ย ถ้ามาอาร์เซนอลแล้วเนี่ย เล่นตรงชาก้าเนี่ยจะเพิ่มอะไรให้กับทีมได้บ้างจะเพิ่มคุณภาพอะไรให้กับทีมได้บ้าง นะครับผมผมว่าอันนี้ค่อนข้างที่จะชัด เห็นเห็นได้ชัดคือ เกมล่าสุดเนี่ยกับฟอเรสต์หรือเกมกับไบรตันนะฮะกับฟอเรสต์เนี่ยชัดที่สุดนะครับวันนั้นเนี่ยเราครองบอลได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมากครองบอลเยอะมากครองบอลเยอะมากแต่ฟอเรสต์เขาก็โอ้เป็นแพ็ค park the bus เลยรับกันเป็นแผงตรงตรงหน้ากรอบเขตโทษทำให้เราไม่สามารถเจาะเข้าไปได้ซึ่งผมมองว่าในในวันนั้นเนี่ยคือเราไม่เล่นไม่ได้แย่เว้ยเล่นไม่ได้แย่เล่นดีด้วยซ้ำแต่เพียงแต่ว่ามันไม่สามารถเจาะเข้าไปได้นะครับผม สิ่งที่ผมมองว่าวันนั้นที่เราขาดไปคือนักเตะแบบกุนโดกันเนี่ยแหละนะครับคือนักเตะที่มันจะมีความเป็น free roam จะมีความเป็นแบบ เอ่อไม่ได้อยู่ประจำตำแหน่งขนาดนั้นจุดเด่นของกุนโดกันทุกคนทราบกันดีคืออะไรผมมองว่าจุดเด่นเขาคือการเคลื่อนที่นะกุนโดกันเป็นนักเตะที่มี ไอ คิว ฟุตบอลสูงมากๆนะครับ ไอ คิว ฟุตบอลเขาสูงมากๆการเคลื่อนที่ของเขาเนี่ย นอกจากจะทำให้ตัวเองเนี่ยมีพื้นที่โล่งสามารถรับบอลและไปสร้างสรรค์โอกาสต่อได้แล้วเนี่ยบางครั้งนะครับเขาเคลื่อนที่โดยที่เอ้ยเขาอาจจะไม่ได้อยากให้เพื่อนส่งมาให้เขาแต่ว่าเป็นการเคลื่อนที่แบบดึงตัวประกบอะไรแบบนี้ด้วยซ้ำซึ่งผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่กุนโดกันเนี่ยทำสิ่งนี้ได้ดีมากๆเขาทำมาโดยตลอดแล้วเขาก็ทำได้อย่างมีคุณภาพด้วยนะฮะยกตัวอย่างเช่นในเกมกับ Forest เกมแบบนั้นอ่ะวันนั้นอ่ะเกมมันเป็นเกมที่เรา dominate ได้ทั้งหมดคือเราสามารถตีกรอบใส่ Forest ได้ทั้งหมดเจาะแต่เพียงแต่ว่ามันเจาะไม่เข้ามันมันไม่สามารถเข้าไปตรงกลางได้เพราะ Forest เขาก็ยืนกันเป็นแผงเป็นตำรายืนกันประจำตำแหน่งไปเลยเพียงแต่ว่าถ้าหากว่ามันมีนักเตะแบบกุนโดกันที่มันสร้างเอ่อที่มันจะเข้าไปสร้างความปั่นป่วนให้แผงให้กำแพงอันนั้นเนี่ยให้มันมีความรวนบ้างเนี่ยอันนั้นน่ะมันจะทำให้เปิดช่องแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสในการทำประตูได้ ผมเห็นแมนซิตี้เล่นบ่อยมากๆนะครับเขาก็เจอสถานการณ์คล้ายๆเราเนี่ยคู่แข่งแม่ง park the bus เพียงแต่ว่าสิ่งที่ซิตี้ต่างจากเราก็คือนักเตะของเขาเนี่ยแทบจะทุกคนเลยมีความสามารถในการทดแทนตำแหน่งของเพื่อนได้คือแต่ละคนเนี่ยสามารถวิ่งไปตรงไหนก็ได้และมันยากต่อการคาดการณ์และคาดเดาของคู่แข่งว่า ตรงเนี้ยต่อไปจะเป็นใครและซึ่งแต่ละคนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าพอไปเล่นปุ๊บแต่ละคนมันก็จะมีทักษะการเล่นสไตล์การเล่นที่มันแตกต่างกันอีกมันก็จะสร้างเอ่อยากต่อการรับมือนั่นคือจุดเด่นของซิตี้แล้วก็กุนโดกันเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่มันมีความตรงนั้นชัดเจนนะครับในเกมกับฟอเรสต์เนี่ยสมมุติถ้าหากว่ามีกุนโดกันเนี่ยผมมองว่ามันจะไปเข้าไปสร้างความปั่นป่วนให้กำแพงเหล็กของฟอเรสต์ในวันนั้นได้สร้างความปั่นป่วนดึงตัวประกบบ้างแหละการเคลื่อนที่ของเขาบ้างแหละเข้าไปรับบอลตรงกลางบ้างแหละเข้าไปสร้างสรรค์โอกาสบ้างแหละ แต่ผมว่าหลักๆการเคลื่อนที่ไปสร้างช่องว่างให้ลุ้นยิงประตูสิ่งนั้นอ่ะมันจะเพิ่มมากขึ้นวันนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าเราก็พยายาม เซตเป็นระบบคืออาจจะเป็นด้วยความมั่นใจที่มันก็ drop ลงจริงๆก็ไม่อยากจะพลาดก็พยายามเล่นให้มัน play safe เอาไว้ก่อนครองบอลเอาไว้ก่อนซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดเพราะว่าการครองบอลบอลอยู่กับเราเนี่ยอย่างน้อยอย่างแย่เลยคือมันมันก็เสมอใช่ไหมล่ะต่อให้เรายิงไม่ได้แต่เราไม่เสียบอลคือเราก็ไม่เสียประตูมันก็เป็นพื้นฐานที่ดีแหละเพียงแต่ว่าวันนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าพอเราพยายามจะเซฟปุ๊บมันก็ทำให้ฟอเรสต์เนี่ยง่ายต่อการที่จะไป park the bus แล้วบวกกับเขาได้ประตูขึ้นนำไปแล้วด้วยแบบนี้มันก็ไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับดังนั้นนักเตะอย่างกุนโดกันเนี่ยเขาผมมองว่าถ้าเข้ามาสู่ทีมเราและเจอสถานการณ์แบบเกมกับฟอเรสต์เนี่ยจะสร้างความแตกต่างได้ จะสร้างความแตกต่างได้เขาไม่ได้ว่าแบบเก่งขนาดเลี้ยงลุยหลบ สามสี่ คนเขาไม่ใช่เพียงแต่ว่าการเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยมันเป็นจุดที่ คิวคิวกำแพงเหล็กแหวกกำแพงเหล็กเนี่ยให้มันมีช่องมากขึ้นนั่นคือจุดเด่นของกุนโดกันผมจึงรู้สึกค่อนข้างที่ตื่นตื่นเต้นกับดีลนี้มากๆถ้าหากว่าได้มาจริงๆอะนะนะครับผมนะนั่นคือสไตล์การเล่นของกุนโดกันนะถ้าหากว่าได้มานะครับอันนี้ผมผมคาดการณ์นะนะ ทีนี้คำถามสุดท้ายนะฮะก็คือความเป็นไปได้ล่ะคิดว่ามันมีโอกาสไหมนะครับผมมองว่าดีลนี้มีโอกาส สูง เพราะอะไร คือถ้าหากว่าข่าวออสตีรายงานว่าเราสนใจกุนโดกันเนี่ยผมก็จะบอกรู้สึกว่ามีโอกาสแต่ก็จะไม่ได้รู้สึกว่าสูงแบบนี้นะครับแต่ที่รู้สึกว่ามีโอกาสสูงคือหนึ่งกุนโดกันเนี่ยเขาต้องการที่จะย้ายทีมแน่ๆอยู่แล้วนะครับผมคือถ้าเป็นดีลอื่นเนี่ยที่เขาแบบเขาไม่ได้ free agent อ่ะมันก็ต้องมีการมีความยากในการเจรจากับทีมต้นสังกัดด้วยเช่นแบบดีลมูดิกหรือว่าไคเซโดจริงไหมแต่กุนโดกันเนี่ยไอ้ต้นสังกัดเนี่ยมันเคลียร์ไปได้เลยมันไม่มีแล้วคุยแค่กับมันคนเดียวอ่ะความง่ายตรงนี้มีอยู่นะครับนั่นคือข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองก็คือคนที่ผลักดันดีลนี้เองเลยก็คือมิเกลอาร์เตต้าและทีมงานบอร์ดบริหารตอนนี้เราอ่ะค่อนข้างที่จะไว้ใจอาร์เตต้ามากๆในการเลือกนักเตะ นะฮะดังนั้นทีมพร้อมที่จะ support อาร์เตต้ามากๆว่าถ้าหากว่าเขาอยากได้ใครหรือเขาเลือกใครเนี่ยทีมพร้อม support มากๆและเหมือนกับว่าคือปกติทีมซื้อขายเนี่ยต่อให้อาร์เตต้าไม่ได้ผลักดันขนาดนั้นเนี่ยทีมก็ทำงานได้ดีอยู่แล้วและยิ่งมีอาร์เตต้ามาเป็นเชื้อเพลิงในการผลักดันเพิ่มขึ้นไปอีกเนี่ยความน่าจะเป็นความจริงจังในการเจรจาเนี่ยมันจะยิ่งมากขึ้นมากขึ้นไปอีกผมคิดว่าดังนั้นผมเลยจึงรู้สึกว่าดีลนี้มีความเป็นไปได้สูงนะครับเพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่า มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้ด้วยนั่นก็คือเรื่องของคู่แข่งว่าเฮ้ยมันจะมีเพราะว่าตั้งแต่อย่างกุนโดกันอ่ะมันก็ต้องมีหลายทีมเข้ามารุมแย่งแน่ๆอยู่แล้วล่ะแน่ๆเลยล่ะนะครับดังนั้นก็ต้องอยู่อยู่ที่ว่าเรื่องของข้อเสนออะไรแล้วล่ะว่ามันจะไหวไหมจะดีกว่าเขายังไงไหมแต่ว่าผมมองว่าเราก็แอบได้เปรียบนะเพราะว่าเราก็มีมิเกลอาร์เตต้าไงที่แบบเออเคยทำงานด้วยกันเงี้ยเวลาคุยกันมันก็อาจจะง่ายกว่าคนอื่นๆหน่อยอะไรแบบเนี้ยนะฮะก็ก็ต้องมารอดูกันนะครับผมแต่ผมเชื่อแล้วก็เชียร์มากๆอยากให้ได้ดีลนี้มากๆผมแม่งตื่นเต้นจริงผมมาอัดคลิปแบบเนี้ยไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรเลยผมแบบพูดสดๆเลยทุกคนแล้วแบบเออถ้าเกิดว่าพูดตรงไหนไม่เข้าใจก็ต้องขออภัยด้วยนะแต่มันคือความรู้สึกจริงๆนะฮะก็เลยรู้สึกว่าแบบโอ้กุนโดกันนี่แม่งโคตรดีถ้าได้มายังไงก็ดีมากๆดีมากๆในปีหน้าเลยแหละทีมเราตอนนี้คือมันไม่ได้จำเป็นว่า คือพูดถึงเรื่องตลาดซื้อขายนิดนึงอะนะตลาดซื้อขายบางบางคนเนี่ย ผมรู้สึกว่าบางคนอาจจะเลือกฝั่งมากเกินไปไม่ซ้ายก็ขวาบางคนก็บอกว่าซื้อดาวรุ่งมาสิดาวรุ่งเก่งๆดาวรุ่งเก่งๆเลยเอามาปั้นเอามาปั้นแล้วให้มันเก่งขึ้นเพื่อระยะยาว นะบางคนอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยเอาตัวเก๋าๆมาเลยตัวมีประสบการณ์ตัวที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วมาเลยจะได้เอามาให้มันเนี่ยทีมลุ้นแชมป์เนี่ยเอามาเอามาให้มันแบบเพิ่มประสบการณ์ให้ทีมแล้วให้ทีมเนี่ยสามารถลุ้นแชมป์ได้แบบเต็มตัวมากขึ้น บางคนเนี่ยเลือกซ้ายหรือขวาสุดไปเลยอ่ะซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่ผิดทั้งสองฝั่งเว้ยเพียงแต่ว่าเราเราต้องทำทั้งสองอย่างเราต้องทำทั้งสองอย่าง ซึ่งตอนนี้ทีมกำลังทำแบบนั้นอยู่อย่างสอง สองดีลชัดๆเลยกุนโดกันกับเดแคนไลท์เนี่ยชัดเลยเดแคนไลท์เป็นเด็กที่เก่งและพร้อมที่จะพัฒนาอยู่กับทีมไปได้อีกในระยะยาวแต่ในทางกลับกันคุณก็ต้องการนักเตะที่มีประสบการณ์แบบกุนโดกันด้วยซึ่งทีมกำลังทำแบบนั้นอยู่เว้ยมันไม่จำเป็นจะต้องมาถกมาเถียงกันว่าแบบจะต้องเอานักเตะแบบไหนหรือยังไงอ่ะเราต้องการนักเตะทุกแบบ ไม่นัก สิ่งที่เราต้องการอ่ะเราสิ่งที่เราควรจะโฟกัสกันอ่ะเราไม่ใช่โฟกัสว่านักเตะที่เราอยากได้เนี่ยคือแก่หรือเด็กหรืออะไรแบบไหนเล่นแบบไหนไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการต้องโฟกัสก็คือนักเตะที่เราจะไปเอามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามจะเด็กจะแก่จะเลี้ยงเก่งไม่เก่งจะยิงเก่งไม่เก่งจะมีทักษะอะไรก็ตามเนี่ยนักเตะคนนั้นๆเนี่ยมาแล้วสามารถช่วยทีมพัฒนาทีมให้มันดีขึ้นได้ไหม ถ้าคำตอบได้ก็คือใช่ ซึ่งนั่นก็คือเป็นหน้าที่ของทีมซื้อขายแล้วถ้าเกิดอย่างเราเป็นแบบแฟนบอลก็ต้องอ่ะเดี๋ยวมาพูดคุยมาวิเคราะห์กันว่าถ้ามาแล้วจะช่วยทีมอะไรยังไงได้บ้างเออเออแล้วก็มันนั่นแหละมาดูกันว่าแบบถ้ามาแล้วจะดีไหมนะแต่ถ้าหากเป็นเคสของกุนโดกันในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ โคตรดีโคตรดีแน่นอนบางคนอาจจะบอกว่าแก่แล้วไม่ต้องห่วงทุกคนเราไม่ได้ซื้อไปใช้ยาวๆ สองสาม ปีก็คุ้มแล้วแล้วฟรีเอเย่นด้วยประสบการณ์ที่เขาจะเอามาให้เด็กๆเนี่ยแม่งคุ้มเกินคุ้มนะฮะดังนั้นเรื่องอายุไม่ต้องกังวลนะครับผมเออนะประมาณนี้ละกันนะครับผมตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นจริงๆทุกคนดีลนี้นะครับ ผมถามทุกคนหน่อยก่อนจะไปนะครับทุกคนรู้สึกยังไงกันบ้างกับดีลของอิลคายกุนโดกันนะครับอยากได้ไหมหรือไม่อยากได้และเพราะอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยผมจะไปตามอ่านทุกคอมเมนต์เลยแล้วเดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนกันนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่ามีโอกาสวันหลังเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดพูดคุยกันกันแล้วกันนะฮะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับผมนะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยแล้วกันนะครับผมจะเป็นกำลังใจมากๆเลยนะครับช่วงนี้โดนปิดกั้นการมองเห็นหนักมากนะครับผมแต่ก็พยายามทำคลิปอยู่เรื่อยๆนะดังนั้นก็การที่พวกคุณเข้ามาดูกันแล้วก็กดไลค์ให้กำลังใจเนี่ยมันจะช่วยเป็นการกระตุ้นอัลกอริทึมให้กับช่องได้มากเลยก็ รบกวนกันหน่อยแล้วกันนะครับผมโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนนะแฮปปี้จริงๆว่ะอยากได้จริงๆเออนะโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ กดไลค์ให้ด้วยนะ ถ้าเกิดกดไลค์ขอให้ได้กุนโดกัน